สวัสดีค่ะ จะมาแนะนำวิธี ใช้ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์นาบีนะคะ เกี่ยวกับผิวแตกลายหน้าท้องนะคะ รอยแตกลายเก่าจำเป็นต้องใช้ระยะเวลารักษาอย่างต่อเนื่อง อันนี้ก็คือมาร์ค AHA นะคะ ขั้นตอนแรกก็คือใช้มาร์คไปที่ท้องเรา ทาไปประมาณ 20 นาทีนะคะ ทิ้งไว้ หลังจากนั้น เสร็จปุ๊บ อาบน้ำ พอมาร์คเสร็จแล้วเราก็อาบน้ำด้วยสบู่ แตงกวาแก้ลายนะคะ แตงกวาคอลลาเจนแก้ลาย หลังอาบน้ำเสร็จ ฟอกไว้ทิ้งไว้สัก1 นาที หลังจากนั้น ออกมาทำกิจกรรมในห้องน้ำเสร็จปุ๊บ ล้างออกมาปุ๊บ ออกมา เราก็มาทา ครีมแก้ลายต่อ จะได้ช่วยทำให้ ครีมแก้ลายจะทำให้ผิวของเราเนี่ย ที่รอยแตกเก่าเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นมา และรอยแตกลายของเราจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆจำเป็นต้องใช้ระยะเวลารักษาอย่างต่อเนื่องนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ ขอบคุณค่ะ